Pineapple apple.
ดีกับผมครับอีวิวหาแล้วนะครับวันนี้เราจะมารีวิวปืนกันอีกแล้วเอ้ย ไม่ใช่ปืนอย่างเดียวสิครับก็ นี่เลยครับรีวิวกันยาวๆนะวันนี้ ผมจะมาอธิบายของที่สิ่งที่ผมจะรีวิวนะก็คลิปนี้ก็รีวิว ยาวๆเลยนะครับสิ่งที่รีวิวอันแรกนะก็คือนี่ฮะ อืม ใจเย็นๆนี่ฮะ Halloween Magic นั่นก็คือไอ้ตัวหมีถือไอ้อมยิ้มนั่นแหละครับ มารอทางลองวัดกันก่อนเลยครับ จะรีวิวกันเยอะหน่อยนะครับวันนี้อันนี้คลิปนี้เออเนี่ยเสียหาย ก็สิบสี่ห้าสิบสี่ก็คือเสียหายเบากว่าความเร็ว หกสิบสามก็ตีไวกว่า Dragon Slayer หน่อยนึงนะก็ขอบเขตความเสียหาย ก็เท่ากับ Dragon Slayer นะอ๋อฮีโร่โจมตีนี่ไม่มีนะต่อปืนแต่ไอ้ มีอันนี้มันสามารถอัพได้นะแต่ผมอัพไปแค่เวลห้าเองนะมันตันที่เวล นี่ฮะมันตันเวล เวลเจ็ดหรือเปล่านะโอเคมันตันที่เวลเจ็ดนะครับก็ เอาละครับ รออัพเป็นเวลเจ็ดนั่นก่อนนะครับถึงมันจะเป็นยังไงเราต้องมึง มันจะเป็นยังไงนะเวลเจ็ดอยากรู้มากครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าคลังก่อนนะ เอามีดอยู่ตรงไหนเนี่ยโอเคนี่ไงโอเคนะก็นี่แหละ ฮีโร่โจมตีนี่ไม่มีนะศูนย์เลยนะครับโอเค อ่าต่อมาที่ผมจะรีวิวคือฮาโลวีนเอ้ยเดี๋ยว ผมลองใช้ไอ้นี่ให้ดูก่อนนะครับเอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จเราลอง รีวิวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลองไปใช้นะฮะโอเคนี่ฮะความเสียหาย เสียหายหกสิบสองนะอันนี้ก็คือตีเบากว่า Dragon Slayer นะก็ความเร็ว เร็ว ไม่ค่อยเร็วนะครับ ขอบเขตก็น้อยกว่าเลยแต่ผมอัพแค่เวลสี่นะฮะตอนนั้นเขาตันเวลเจ็ดเหมือนกับตัวหมีครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เติมเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดบาทนะสิบเก้าจุดเก้าเหรียญนะจะได้ถาวรนะครับอันนี้ ก็ซื้อมานะ โอเคมา ปืนที่ผมจะรีวิวเดี๋ยวผมจะดูผมบอกว่าอะไรก็คือปืนกระบอกนี้ครับนี่ นี่ ไหนวะอันนี้ไง เงียบสองพันสิบหกฮาโลวีน เอ ดับเบิลยู พี วี ไอ นะครับ วี ไอ นี่เป็นเวลนะเวลเจ็ดนะ damage สูงมากร้อยห้าสิบเลยทีเดียวนะ ก็คือแรงกว่า Barrett มากนะโอเคความ ความระดับแม่นยำก็มากกว่า Barrett นะเก้าสิบเก้าสิบห้านะโอ้โหแม่นยำสูงสูงมากนะก็คือ วิ่งสามสองก็คือวิ่งวิ่งเร็วนะโอเคกระสุนสิบเอ็ดนัด ก็มากกว่า Barrett นะเทียบกับ Barrett นี่ แต่ความเร็วในการยิงนี่ Barrett มันไวกว่าก็ เอ ดับเบิลยู พี นี่ก็ชักชักเข้าชักออกเลยนะครับ ก็ไม่ เอ ดับเบิลยู พี ธรรมดานี่นะอะไรวะวัดกับ Barrett นะ แล้วยิงอันนี้เสถียรภาพหกสิบสามนะก็คือเสถียรภาพกับ Barrett นะโอ้โห ยอดจริงๆครับอันนี้ แล้วยิงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าก็เท่ากับ Barrett ครับ ทะลุเกาะก็ทะลุเกาะมากกว่า damage ร้อยสิบก็คือใครโดนยิง นัดเดียวนะตายนะ หรือไม่ก็ไม่ตายนะอืมโอเคปืนกระบอกต่อมาเลยครับ มานี่ ไหนแวไหนแว หาไม่เจอ มันต้องกดกลับทำไมเนี่ยเดี๋ยว มันเป็นวันนะมันแจกมายี่สิบวันนะเติมไม่รู้เท่าไหร่นะได้มายี่สิบวัน นะ ความเสียหายนะยี่สิบสอง อืม ยี่สิบสองเหรอจะวัดกับปืนอะไรเดียเนี่ย วัดกับวิชั่นเหมือนกันละกันโอเคเดี๋ยวผมลองไปหาปืนที่มันอยู่ข้างๆใกล้กันก่อน มันไม่มี มันไม่ใช่ถาวรนะครับโอเคมันยี่สิบวันนี่หว่าลืม โอเคก็วัดประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยววัดลองวัดดูโอเคใจเย็นนะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งปิดคลิปไปก่อนนะฮะอืมอันนี้ นี่ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง Mission เวลเก้านะ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง Halloween สิเนี่ยสีเขียวปีอยู่แล้วนะโอเคผมจะหายี่สิบสองนะก็คือ เสียหายเท่ากับ เอ็ม ซี เอ หนึ่ง เลยมันใกล้มือดีนะโอเค โอเค เอ็ม ซี เอ หนึ่ง อันนี้อ๋อเสียระดับแม่นยำหกสิบนะ ความในการยิงนี่ ร้อยหกนะก็คือปืนยิงเร็วนั่นเองอ่ะมันยิงเร็วแล้วก็บอกนี้ เห็นภาพนี่แปดสิบมัน เดี๋ยวผมลองหาแล้วก่อน เห็นภาพแปดสิบแล้วอันนี้จะเห็นภาพเก้าสิบสามมีไบโอด้วย ก็คือปืนนี้มันน่าจะทำมาสวยๆเฉยๆนะอ๋อไม่มีอะไรเพิ่มไปมากนะ เอลเก้านะโอเคยี่สิบวันโอเคอันต่อไปผมจะรีวิวคือ ระเบิดนะโอ้โหแรงมากครับระเบิดเป็นระเบิดไบโอนะนี่ อนุภาพร้อยสี่สิบนั่นคือว่าเท่ากับระเบิดที่ในนี่ครับเท่ากับระเบิดไอ้นี่เลยเนี่ย แต่มันมีโจมตีเคมีนะครับโอเคนะ มันต่างจากอื่นตรงมันมีโจมตีเคมีนะครับโอเคคลิปนี้ก็รีวิวกันยาวๆเลยอืม มา โอเคนะครับเล่นกับบอทไปก่อนเล่นกับคนไม่ไหวนะโอเค มาเราจะรีวิว อ่ะอันนี้ก่อนเลยกันมีดนะโอเค มันจะเป็นรูปประมาณนี้ Halloween magic wand นะโอเคเดี๋ยวมันใช่แหวนหรือเปล่าโอเค ถือมาก็จะเป็นนี่นะไอตัวอะไรก็ไม่รู้ยิ้มอยู่นั่นก็เป็น น้ำหนามนะก็ตีประมาณนี้เลยอืม อืมมันรู้สึกจะมีเสียงหยิบด้วยนะอุ้ยใจเย็นๆสิ โอ้แหลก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 ทุบเราทุบเราเฮ้ยอือหือ แรงนะแรงแรงพอสมควรนะสตีกันบอทนะโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับนี่ประมาณนี้ อ่าโลโก้สีก็สวยงามนะแต่มันรู้สึกมันหลอนๆไปนะก็จะเป็นฮาโลวีนก็ต้องหลอนอยู่แล้วครับ นี่ตายแล้วโอเคเราสักครู่นะรอผมเกิดก่อน ดูบอทยิงกันไปก่อนนะโอเค ต่อมาแล้วผมจะรีวิว snipe นะโอเค snipe โอ้โหสี ผมบอกครับเติมสามร้อยกว่าบาทนี้ได้ snipe อย่างนี้นี่สุดยอดจริงๆนะเนี่ย สีสวยมากครับเป็นสีออกส้มๆเขียวๆนะมี ลายสีชมพูชมพูตรงกล้องแล้วเป็น เอ ดับเบิลยู พี นะเหมือน เอ ดับเบิลยู พี ของเล่นเลยนะ โอเคผมก็เนี่ยยิงก็ฮาโลวีนนะก็ถึงก็จะสับไวนะไวมากเลยนะสับไว คือว่าอยากใช้แทนปืนมังกรเลยทีเดียวนะก็บอกนี้อุ้ย นี่ประมาณนี้เนี่ย ยิงนะสับ ยิงสับ เดี๋ยวเราจะยิงนี้ดีกว่านะผมชอบผมติดยิงอย่างเงี้ย โอเคนะก็ มานี่แหละ อ่ะ สีสวยงามนะก็เอามาดูกันนะ โอเคมาเดี๋ยวไปให้บอทฆ่าก่อน ระเบิดอ๋อนี่ไงระเบิดก็เป็นประมาณนี้ อ๋อมันก็จะเป็นไอเขาเรียกว่าอะไรนะฟักทองนะพองออกมานะแล้วก็ มีค้างคาวนะมีเสียงคล้ายๆแบบควันนะฟันควันเออนั่นไงครับ อืมยิงแค่นี้ก็ยิงไม่ตายนะบอทโอเคนะประมาณนี้แหละ อืมปืนกระบอกต่อไป หมดหรือยังวะ อ๋อ รีวิวรีวิวหมีสิโอ้เอาใหม่นะเอาใหม่เราจะปาระเบิดดูรอบนะนะครับ เป็นประมาณนี้เลยนะก็ปาฟึบ ปุ๊บ อย่างเงี้ยอย่างนี้ฮะโอเคเราจะรีวิวหมีกันนะ ผมมันก็จะ อ๋อวัด โอ้โหอยู่ดีมาแพ้เฉยเลยไม่เป็นไรนะ ก็ผมไม่รูปนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะไอ้รูปเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรโอเค เอาใหม่เอาใหม่นะ โอเคมา คลิปนี้รีวิวกันยาวๆนะ มาตุ๊กตาหมีนะก็เป็นอย่างนี้เลยปึ๊บนี่ ถืออมยิ้มนั่นก็ออกแนวร้อนหน่อยนะครับนี่ นี่มานี่ก็เอาหมีมาตีคนเล่นนะ รู้สึกมันจะดุกดิกดุกดิกเนี่ยนะครับเนี่ย ก็มาเป็นตุ๊กตานะครับลองลองฝัน โอ้นี่มันจะเป็นฮาโลวีนอย่างนี้นะจะเป็นรูปตุ๊กตาหมีนะ แต่อมยิ้มมันหายไปไหนวะหรือมันมีอมยิ้ม นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เป็นตุ๊กตาหมีตาสีแดงๆนะขาขาดไปข้างนึงนะหลอน แต่ใจผมจริงเลยผมชอบอย่างนี้นะโอเค นี่แหละครับก็เป็นตุ๊กตาหมีนะฮะก็ไอเป็นไอ้นี่ครับฮาโลวีน อะไรนะสักอย่างนั่นแหละครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็รีวิวกัน ยาวๆเลยนะครับ ไหนว่า นี่คือนี่ฮะประมาณนี้อืม อ๋อเฮ้ยวัตถุปักปลาแฟดเฉยเลย นี่ฮะนี่ นะดูจะชัดนะฮะ ตอนนี้ก็ปืนไอ้ตรงนี้มีดก็เริ่มอัพได้ครับมีด อยากรู้ว่าร่างเต็มมันจะเปลี่ยนหรือเปล่านะผมก็อยากรู้แค่นั้นแหละผมลองเลยซื้อมา ผมก็ผกกับความหลอนนะครับผมชอบของหลอนๆอยู่แล้วนะโอเค นี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละรีวิวกันยาวๆไป กี่อันเนี่ยห้าหกอัน ไม่รู้ดิครับจำไม่ได้ไม่ได้นับโอเคนะก็นี่ นี่ฮะโอเคคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอย่าลืมกดรับด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะกดไลค์คลิปด้วยก็ดีนะโอเคบ๊ายบายนะครับบาย